สวัสดีครับ ก็มาต่อที่คลิปที่สองนะครับของการเฉลยโจทย์ปัญหา ห้าจุดสาม ในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนตามรูปนี้นะครับ ก็ในคลิปแรกเนี่ยผมได้เฉลย โจทย์ปัญหา ห้าจุดสาม ในข้อ หนึ่ง ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยาวพอสมควรก็เลยคลิปแรกก็เลยได้แค่ข้อเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็มาต่อที่ ข้อที่สองนะครับในในคลิปที่สองนี้ ก็ข้อที่สองเนี่ยนะครับอพอดูโจทย์ปุ๊บเนี่ย มันต่อจากข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเขาบอกว่าจงหาจำนวนเต็มบวก m ที่น้อยที่สุด ที่ที่มี n นะครับที่ n มากกว่า m เนี่ยแล้วก็ซิกมาสองตัวนี้เท่ากันนะครับ ต่อจากข้อหนึ่งเพราะว่า solution ที่ผมเขียนก็คือใช้ solution ต่อมาจากข้อหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นก็ใครยังไม่ได้ดูข้อหนึ่งนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์รวมวิดีโอเฉลยโจทย์ปัญหาทุกข้อเนี่ยไว้ใน คำบรรยายใต้วิดีโอนะครับ ดังนั้นก็ การเฉลยข้อสองนี้ก็ถือว่าดูข้อหนึ่งมาแล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันต่อกัน อันนี้คือเฉลยข้อหนึ่งต่างๆ อ่านี่ข้อสองเป็นแบบนี้นะครับ ก็คืออันนี้คือโจทย์ข้อสองนะครับ จงหาจำนวนเต็มบวก m ที่น้อยที่สุดที่มี n ที่มันมากกว่า m แล้วก็ซิกมาสองตัวเท่ากันนะครับ ก็คือจากข้อหนึ่งเนี่ยผมพิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าซิกมา x เท่ากับสองเนี่ยมีเพียงสองคำตอบนะครับ ก็คือ x เป็นหกกับสิบเอ็ด มันอยู่ <coughs> สักครู่นะครับ อ่ามันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ว่าในข้อหนึ่งเนี่ยที่ให้หา n ที่น้อยที่สุดที่ทำให้ซิกมา x เท่ากับ n เนี่ยนะครับ มันมี ไม่มีคำตอบ มีหนึ่งคำตอบ มีสองคำตอบ มีสามคำตอบเนี่ย แล้วก็ตอนที่ผมทำข้อนี้นะครับ ผมก็เลยพิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่าคำตอบคือ n เป็นสิบสองนะครับ ก็คือซิกมา x เท่ากับสิบสองเนี่ยมีสองคำตอบคือหกกับสิบเอ็ด อ่ะดังนั้นผมก็มาใช้ต่อในข้อ สองเลยก็แล้วกันนะครับ อ่าดังนั้นผมก็เลยบอกว่าเนี่ยจากข้อหนึ่งนะผมรู้แล้วว่าซิกมา x เท่ากับสิบสองเนี่ยมีเพียงสองคำตอบก็คือหกกับสิบเอ็ด ดังนั้นเนี่ย <coughs> ผมหา m n ที่เป็นอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไม่รู้น้อยสุดหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะมาบอกทีหลังว่ามันน้อยสุด ก็คือผมให้ m เป็นหก n เป็นสิบเอ็ด ดังนั้นก็จะเป็นแบบนี้เนาะ n มากกว่า m แล้วก็ซิกมาเท่ากันนะครับ เพราะว่าตอนผมรู้แล้วว่า ซิกมาหกกับซิกมาสิบเอ็ดเนี่ยซิกมา m ซิกมา n เนี่ยนะครับ มันจะต่อสิบสองเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็เลยได้ว่าถ้าเอา m เป็นหกนะครับ n เป็นสิบเอ็ด จะได้ว่าซิกมา m กับซิกมา n เนี่ยซิกมาหกกับซิกมาสิบเอ็ดเนี่ยมีค่าเท่ากันคือมีค่าเท่ากับสิบสอง <coughs> ตามนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมเขียนก่อนนะครับว่าถ้าผมเอา m เป็นหก n เป็น สิบเอ็ด เนี่ย mn คู่นี้มันจะสอดคล้องตรงนี้นะครับอพอ mn คู่นี้นะครับมีมีสมบัติแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเขาให้หาจำนวนเต็มบวก n ที่น้อยสุดที่มีสมบัติแบบนี้นะครับดังนั้น m ที่ว่าเนี่ย ยังไงเราไม่ตอบเจ็ดแน่ๆเพราะว่าหก หกมันก็ได้สมบัตินี้แล้วเนี่ยแล้วเขาให้หาตัวที่น้อยที่สุดเนาะดังนั้นตัวที่น้อยที่สุดที่ว่าก็อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงหกเนี่ยแหละ คราวนี้ผมจะบอกว่า m เท่ากับหกเนี่ยน้อยสุดแล้วดังนั้นผมก็จะบอกก็จะบอกว่าถ้า m เป็นพวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันจะไม่มีสมบัตินี้นะครับอ่า ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าเนี่ยจากการคำนวณในข้อหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าถ้า m น้อยกว่าที่สิบห้าเนี่ย มันจะไม่มีสมบัติแบบนี้อ่าเพราะอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะใช้การคำนวณเดิมนะครับดังนั้นที่ผมบอกไปว่าอันนี้คือ assume เรียบร้อยนะครับว่า นักเรียนหรือว่าผู้ที่สนใจติดตามคลิปนี้ได้ดูคลิปแรกมาเรียบร้อยแล้วนะครับในการเฉลยโจทย์ปัญหา ห้าจุดสาม ข้อหนึ่งนะครับ ดังนั้น กลับไปดูในตารางอันเดิมที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวนะครับมันอยู่หน้าแรกๆตารางที่ผมทำไว้ อ่าเนี่ยนะครับ เช่นนะครับ ตอนนี้ผมจะบอกว่าถ้า m เป็นหนึ่งก่อนนะ มีสมบัติแบบนี้ไหมนะ มันจะมี n ที่มากกว่าหนึ่ง และ ซิกมา m กับซิกมา n เท่ากันเนี่ยมีไหมนะมีหรือเปล่านะ ก็คือปรากฏว่าไม่มีเพราะว่าในคลิปแรกเนี่ยผมบอกไปแล้วว่า ซิกมา x มันจะเท่ากับหนึ่งเนี่ยก็ต่อเมื่อ x เป็นหนึ่งเท่านั้นนะดังนั้นการที่ พอ m เป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือ ซิกมา m ก็เป็นหนึ่ง แล้วเราก็รู้ว่าซิกมาตัวอื่นมันไม่มีไม่มีตัวไหนแล้วที่เป็นหนึ่งนะมันมีแค่ตัวเดียวคือคือคือต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นดังนั้นมันก็จะไม่มี n ที่มากกว่าหนึ่งที่ซิกมา n เนี่ย มันจะมาเท่ากับซิกมา m เรียบร้อยอีกแล้วนะครับนั้นใส่ m เป็นหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะครับเนี่ยผมก็อ่ะ แต่ดังนั้นตรงนี้นะครับก็คือเพราะฉะนั้น m ในข้อสองไม่ใช่หนึ่งละอันนี้คือพิสูจน์ข้อสองนะครับแล้วก็ <coughs> ผมก็ไล่ไปเรื่อยนะครับก็คือ อันนี้คือพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คืออธิบายพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ทำต่อนะสมมติผมมีตารางนี้แล้วพอพอ พอถัดมาผมก็บอกว่า ให้ m เท่ากับสองเนี่ย นะแล้วผมก็จะเห็นว่า ซิกมาสองเนี่ยนะครับซิกมา m นะครับซิกมา m เท่ากับซิกมาสอง ซึ่งเท่ากับสามแล้วก็และ เรารู้ว่า ซิกมา x จะเท่ากับสามเนี่ยก็ต่อเมื่ออะไรเราทำไปแล้วนี่เดี๋ยวนะผมชี้ไว้ตรงไหน นี่นี่ตรงนี้นะครับในคลิปแรกผมบอกแล้วว่าซิกมา x เท่ากับสามเนี่ยก็ต่อเมื่อ x เป็นสองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ซิกมา n เนี่ยจะเท่ากับซิกมา m ซึ่งซิกมา m เป็น สามนะก็คือก็ต่อเมื่อ n ต้องเป็น สอง เท่านั้น ดังนั้นมันก็เลยแบบว่าพอพอให้ n เป็น สอง นะครับ อ่าแล้วเราไม่สามารถหา n ที่มากกว่า สอง ได้แล้วนะครับ ที่มันจะทำให้ซิกมา n กับซิกมา m เท่ากัน เพราะเรารู้แล้วว่าเนี่ยซิกมา n มันจะเป็นเท่ากับซิกมา m ได้เมื่อ n เป็น สอง เท่านั้นนะดังนั้น ก็คือไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในข้อ สอง เนี่ย ข้อ สอง นี้นะครับ m ไม่เท่ากับสองนะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะ เราก็ไล่ไปนะ พอให้ m เท่ากับสามนะครับ ผมก็จะรู้ว่าซิกมา m เนี่ย มันตอบสี่นะครับ ตามตรงนี้ แล้วผมก็ไปดูว่าซิกมาสี่ซิกมาเออซิกมาอะไรได้สี่บ้างนะครับ ก็ตรงนี้ซิกมาตัวที่จะเป็นสี่ได้ก็มีแค่ตัวเดียวคือสามอีก ดังนั้นมันก็จะ ใช้เหตุผลเดิมก็คือมันก็จะไม่ได้มี n ที่มากกว่า m เนี่ยนะครับที่ซิกมาเท่ากันอีกนะ ก็เขียนแบบเดิมนะครับ ต่อไปพอ m เท่ากับสี่นะ ก็ดูซิกมาสี่ซิกมาสี่ตอบเท่าไหร่ซิกมาสี่ตอบเจ็ด ผมก็ไปดูว่ามันมี n อื่นอีกไหมอ่ะที่ที่ซิกมา n ก็ตอบเจ็ดเหมือนกันเนี่ยนะครับ อ่ะซิกมาอะไรตอบเจ็ดบ้างเนี่ยผมก็ทำไว้แล้วเนี่ยซิกมาตอบเจ็ดก็ต่อเมื่อเป็นสี่นะก็คือไม่มีอีกแหละ อ่ะอันสุดท้ายนะครับห้าบ้าง ต่อไปถ้า m เป็นห้าเนี่ย ซิกมาห้าตอบเท่าไหร่นะครับ ตามตารางนี่หรือว่าคิดเลขใหม่ก็ได้นะตอบหก ผมก็ดูว่ามันเนี่ย มันมี n นะอีกอันอื่นอีกไหมนะที่ที่ที่มากกว่าที่มากกว่าห้าเนี่ยนะครับที่ซิกมา n มันมันก็ยังตอบแบบเดียวกับซิกมาห้าก็คือหกเนี่ยอ่ะมาดูว่าซิกมาหกซิกมา x เป็นหกเนี่ย x เป็นอะไรบ้าง เนี่ยซิกมา x เป็นหกเมื่อ x เป็นห้าเท่านั้นดังนั้นก็คือมันไม่มี n ตัวอื่นแล้วนะครับที่ทำให้อ่าซิกมา n ออกมาเป็นหกเหมือนซิกมา m เนี่ยครับดังนั้นก็คือ ผมก็สรุปได้แล้วว่า ในข้อสองเนี่ยนะครับ เอ่อ m ที่มีสมบัติแบบนี้มันไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแน่นอนนะครับเพราะว่านั่งตัวทีละตัวแล้วไล่ไปตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเนี่ยไม่ได้มีสมบัติแบบนั้นแล้วก็ผมก็รู้แล้วว่านะครับที่ที่ผมเขียนไปตรงนี้นะครับว่า ถ้าผมใส่ m เป็นหก นะครับมันจะมีสมบัติแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็คือข้อสองผมก็เลยสรุปได้ทันทีว่า m ที่น้อยที่สุดที่มีสมบัติแบบนี้นะครับก็คือ m เป็นหกนั่นเอง ก็เลยจบการพิสูจน์ข้อสองนะครับโดยการพิสูจน์เนี่ยมันต่อมาจากข้อหนึ่งนะครับก็เลยจบสั้นๆแค่นี้นะครับสวัสดีครับ